Ford Ranger 1J Turbo สตาร์ทไม่ติด โอเค เดี๋ยวลองใส่แบตเตอรี่กัน แบตเตอรี่ลูกใหม่ เดี๋ยวมาดูว่าไม่ติดยังไง โอเค แบตใหม่ ไปลองกัน ไฟมาแล้ว เครื่องหมุนนะ แต่ไม่จุดระเบิดเลย โอเค ไม่ติดแน่ ก็ประมาณนี้นะ เครื่องหมุนดีนะ แต่ไม่มีจุดระเบิดเลย เงียบ ไม่มีปึ๊บปั๊บเลยนะ ก็ เดี๋ยวจะค่อยๆไล่ไปนะ เช็คน้ำมัน เช็คไฟหัวเทียน แล้วค่อยไปเช็คโค้ดนะครับ Ford Ranger โอ้โห เดินเบาสุดยอด อันนี้แก๊ส ตอนนี้ก็เครื่องติดละ แก๊สติดได้ น้ำมันเครื่องไม่ติด พอติดแล้วก็มีท่ออากาศรั่ว ท่อแมป เร่งและสะดุด เดี๋ยวแก้เป็นจุดๆไปก่อน เบื้องต้นนะ ตอนนี้ยกรถ แล้วก็คลายแป๊บน้ำมันตอนที่มาจากปั๊มติ๊กดูนะ สตาร์ทดูไม่มีน้ำมันนะ ตอนนี้ให้ ช่าง คลายตูถังแล้วว่าในถังน้ำมันมีน้ำมันไหม ถ้าไม่มีเดี๋ยวไปซื้อน้ำมันมาเติมดูก่อน เมื่อกี้เติมน้ำมันไป10 ลิตรแล้ว น้ำมันก็ยังไม่มาหน้ารถนะ แล้วก็ เช็คระบบไฟแล้ว ไฟไปเลี้ยงปั๊มติ๊กนะ คิดว่าน่าจะยกถังลงนะตอนนี้ โอเค เดี๋ยวยกถังลงเดี๋ยวมาดูกันว่า สภาพข้างในถังเป็นยังไงแล้วปั๊มติ๊กจะน็อกหรือเปล่า
โอ้โห
แข็งโป๊ก
หักไปแล้วครับมา
<laughs> กรอบกรอบ
เหลือท่อเนี่ยนี่ท่อ
เอาละครับตอนนี้ผม เปิดปั๊มติ๊กเรียบร้อยแล้วมาดูสภาพกัน นี่นะ นี่เอาให้ทุกคนเห็นพร้อมๆกันเลย นี่ปั๊มติ๊ก สภาพนี้ไม่รอดอยู่แล้วนะพังอยู่แล้วนะพังแน่นอนเด้อ ตามนี้เลย นี่ครับยกถังน้ำมันลงมาดูนะสภาพปั๊มติ๊ก โอ้โห หนักหน่วงมาก นี่หัวปั๊มติ๊กหลอมเลยนะ หลอมเลยนะละลายเลยนะ อันตรายมาก ไฟจะลุกอยู่แล้วเพราะ ข้างบนนะฮะเขาท่อน้ำมันเขาพับอยู่ นี่ ละลาย ตอนนี้ก็เปลี่ยนปั๊มติ๊กก่อน1ชุด หรือ เปลี่ยนเหล็กรัดเปลี่ยนท่อยาง เปลี่ยนปั๊มติ๊กใหม่เรียบร้อย เทส นี่ โอเคบีกุญแจ ปิด ใช้ได้ โอเคเตรียมขึ้น เอาละครับตอนนี้ถังน้ำมันก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะ มาเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูกัน นี่เดี๋ยวน้ำมันเลยนะ โอเคนี่นะครับ น้ำมันนะไฟไม่ขึ้น ชึ่งเดียวติดเลยน้ำมัน เดินไม่ค่อยนิ่ง แต่ก็ถือว่าติดแล้วน้ำมัน โอเคเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็เก็บรายละเอียดนะพวกเช็คโค้ดต่างๆอะไรนะฮะเช็ควงเช็ควาล์วดูหัวเทียนอะไรประมาณนี้นะ ตอนนี้นะครับก็ มาเช็คโค้ดนะฮะก่อนจะเช็ควาล์วนะเครื่องติดเรียบร้อยแล้ว โอเคมาดูกัน อันนี้ไม่ได้ถอดแบตตั้งแต่เมื่อคืนนะอันนี้เป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะก็ไม่มีโค้ดนะ นี่ ก็ถ้าไม่มีโค้ดก็เดี๋ยว เตรียม เปิดฝาวาล์วเช็คพวก หัวเทียนแล้วก็เช็ควาล์วดูว่าวาล์วยันไหมเพราะมันยังมีอาการเดินเบาสั่นเล็กน้อย ก็หลังจากเช็คโค้ดนะตอนนี้เช็คหัวเทียนเช็คคอยแล้วถอดออกมาแล้วหม้อน้ำยกมาแล้ว นี่ คอยดูด้วยตายังสวยอยู่ ไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะ ส่วนหัวเทียน สวยกริบก็คือเพิ่งเปลี่ยนมาแหละ มีสูบ6น้ำท่วมนิดหน่อย แต่ก็กระเบื้องขาวจั๊วเลย หัวเทียนใหม่แหละ ตามนั้น ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเปิดฝาวาล์วเช็ควาล์ว เดี๋ยวก็รู้ว่าวาล์วจะยันด้วยไหม ถึงเวลาเช็ควาล์วไอเสียสูบหนึ่ง
0.3 มิล
0.3 นิ้ว
ไม่เข้าครับ
3ไม่เข้านะ ที่จริงสเปคมันคือ 10 ถึง 14 นี่3นะ
นี่ 2.5
<laughs> อันนี้ 2.5 2.5 เข้า
2.5 ครับ
คิดดูยันขนาดไหน ที่จริงขั้นต่ำคือ 10 นะ อีกตัวหนึ่งตัวที่2
ที่สองนี่ 2.5 ไม่เข้า
2.5 ไม่เข้า ลงมาอีกเบอร์คือเบอร์ เบอร์ อันนี้คือเบอร์บางสุดเลย 0.15 นิ้วนะ ยังไม่เข้าเลย ถ้วยหมุนได้นะ แต่เบอร์บางสุดที่เหมือนกระดาษอะ ไม่เข้า โอเค เนี่ยมันบางอย่างเงี้ย บางเจี๊ยบเลยนะ ยันเยอะมาก สูบหนึ่งนะ คาดว่าไอเสียทั้งแถบนะคันนี้ เดี๋ยวมาสรุปให้ดูอีกที ตอนนี้ผมเช็ควาล์วครบหมดทั้ง6สูบแล้วนะ ผมสรุปง่ายๆนะ ID รอดหมดนะ ส่วนไอเสียยันทุกตัวแล้วยันเยอะมากๆนะ ยันแบบระยะศูนย์แบบ feeler เบอร์ไหนเสียบไม่เข้าอันนี้หลายตัวนะ เดี๋ยวไปดูตัวเลขกัน ถือว่ายันเยอะนะ นี่ ผมซูมให้ดูง่ายๆหน่อย แถวบนนี่คือ ID นะ แถวล่างนี่คือ I เสีย ID สเปคตั้งแต่6ถึง10 นะ อะไรที่6ถึง10 เนี่ยผ่านหมดเลย8 9 10 เนี่ยพวกนี้ผ่านหมดเลย ID ไม่ต้องทำนะ ส่วนข้างล่าง EX คือ exhaust นะ I เสีย I เสียสเปคตั้งแต่10ถึง14 อะไรที่ต่ำกว่า10 คือยันหมด ดูนะครับ 2.5 สูบ1นะ 1 2 3 4 5 6 นะ นี่ แล้วก็ 0 0 0 2.5 2 2 4 3 ไม่ใช่8นะ 3 นะ อันเนี้ยปรับชิมเยอะมากนะ ถ้าเบอร์ออกมาอย่างนี้นี่แทบยันเลยนะ พวกนี้คือยันเลยนะ แค่ถ้วยกดวาล์วเนี่ยหมุนได้นะ แต่ feeler เบอร์อะไรก็เสียบไม่เข้านะ แม้กระทั่งเบอร์ที่บางที่สุดนะ ก็ถือว่าต้องทำกันเยอะมากนะ อันนี้แค่ทำชิมอย่างเดียวก็1วันแล้วนะ ถ้ายันระดับนี้นะ เป็นอีกหนึ่งคันที่ ยันเยอะจริงๆคันนี้ ตอนนี้ก็ยกแคมออกเรียบร้อยนะ กำลังตั้งวาล์วอยู่ ก็เดี๋ยวตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันใหม่ว่าไอเสียเป็นยังไงนะรอบนี้ไอดีไม่ต้องตั้งนะพอดีหมดเลย เอาละครับตอนนี้ผมก็ตั้งวาล์วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะนี่ ทุกตัวไอเสียไอดีไม่ได้ยุ่งเลยนะคันนี้ แต่ไอเสียทำค่อนข้างเยอะนะ ก็ เดี๋ยวไปดูตัวเลขก่อนตัวเลขความหนาแผ่นชิมนะ ประมาณนี้ ค่อนข้างเยอะนะยัน ก็เดี๋ยวผมประกอบแคมฝั่งไอเสีย แล้วก็เดี๋ยววัดสเปคอีกทีว่าหลังจากที่ปรับ ตั้งให้มันบางลงเนี่ยมันดีขึ้นขนาดไหนนะ
15ไม่เข้า15ฝืด14คู่เฮีย
14โอเค ติดแล้ว ท่อรั่วท่อเสีย เร่งแล้วมันจะดังๆหน่อย ตั้งวาล์วเสร็จเรียบร้อย เครื่องนิ่งเลย ไม่มีสั่น อันนี้เพิ่งเสียบแบตนะมันยังเดี๋ยวมันต้อง learning ไอ้มอเตอร์ชดเชยอะไรด้วย กำลังไล่อากาศอยู่ เอาละครับตอนนี้ผมก็ประกอบเครื่องติดเครื่องไปแล้วนะหลังจากตั้งวาล์วนะฮะ เบื้องต้นนะ เดินเบาดีเลย ก็ตามอินเสิร์ตที่ผมแทรกให้ดูนะ เดินเบาค่อนข้างดีนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ออโต้ก่อนนะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เสร็จเดี๋ยวไปลองวิ่งดูกันว่า อาการวิ่งจะประมาณไหนนะ เอาละครับนี่ก็ เดี๋ยวมาลองขับกันนะเอาแบบนิดหน่อยพอ น้ำมันนะครับ มันรอรอบนะตามสไตล์โบใหญ่นะแต่มันมาแบบ ฟรีกระจายเลยอ่ะ ก็ค่อนข้างน่ากลัวนะ เมื่อกี้น้ำมันนะฮะแล้วน้ำมันก้นถังด้วย เดี๋ยวลองอีกรอบ ผมก็ยังไม่ได้ลองเต็มที่นะก็เสียวๆเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองแก๊สดูมั่งนะ พอน้ำมันก้นถังเดี๋ยวหมดนะ อันนี้แก๊สละ แก๊สจะเบานิ่งสู้น้ำมันไม่ได้นะอาจจะต้องจูนเดินเบาใหม่นะ ก็ประมาณนี้นะแก๊ส มีค้างนิดๆนะเดี๋ยวสับเป็นน้ำมันอีกที น้ำมันเนียนเลยเข็มว่ารอบนิ่งเลย โอเคเดี๋ยวขอลองแก๊สหน่อย โอเคไปลองดู ผมไม่เต็มที่นะ แหมพอแก๊สปุ๊บดับเลย ไป รอรอบนะ รถมันรอรอบนะ พอมาแล้วมันมาเยอะเกินผมก็ยกคันเร่งเลยนะที่มันวืดวัดวืดวัดเงี้ยล้อมันฟรีนะ นี่ขนาดแก๊สนะ ก็ถือว่าแรงนะแต่เป็นแรงแบบโบใหญ่อะมันจะรอรอบหน่อย ขับยากนะบอกเลย ขับยากขับยาก เดี๋ยวอีกรอบนึงไม่เต็มที่นะเอาแบบแค่ พอดูได้นะ ก็ประมาณนี้ก่อนนะ รถขับยากนะ <laughs> เวลามามันมาเยอะ เอาละครับหลังจากไปลองวิ่งมานะเครื่องวิ่งดีนะ แต่รู้สึกเหมือนรถไม่มี kick down นะเวลาลอยตัวไปแล้วกดจุ่มลงไปเนี่ยเกียร์ไม่เปลี่ยนนะ ผมก็เลยมาเช็คโค้ดเกียร์นะ นี่ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเจอโค้ดอะไรอันนี้เกียร์นะไม่ใช่โค้ดเครื่องนะ1 2 3 4 5 6 1 2 3โค้ด63นะ1 2 3 4 5 6 1 2 3โอเคมีโค้ดเดียวนะ โค้ดเกียร์โค้ด63นะ solenoid เบอร์2นะมีปัญหานะครับ ซึ่งตอนแรกอ่ะถ้าจำได้ว่าคันนี้ผมเคยเช็คโค้ดไปแล้วนะ โค้ดเครื่องไม่มีอะไร แต่ตอนนั้นไม่ได้เช็คโค้ดเกียร์นะ แล้วก็ออกไปวิ่งมาหลังจากตั้งวาล์วเครื่องเสร็จนะก็เกียร์แปลกๆนะเกียร์ไม่มี kick down นะแต่มันวิ่งได้นะ ก็ตามนั้นครับเดี๋ยวต้องรื้อแข้งเปิดเกียร์แล้วก็เอา solenoid ออกมาเช็คนะครับ solenoid ออกมาแล้วอันนี้เป็นตัวหน้ารถนะ1 2 3อันนี้ตัวที่ติดเพลาตัวหลังสุดจะลองจี้ให้ดูอ่ะ แตะปล่อยแตะปล่อย นี่ ใช้ได้ เปลี่ยนเลย 1J Turbo คันนี้มี solenoid 3ตัวนะ อันนี้ตัวกลาง จี้ ไม่ดัง จี้ไม่ดีเปล่า เนี่ยพวกเนี้ย อันนี้ตัวหลังสุดเลย อันนี้ตัวที่เสียนะตัวนี้เงียบ
โอเค
ตัวนี้เงียบ จี้ไงก็ไม่ติด ตัวที่2กับตัวที่3มันสลับกันได้นะเหมือนกัน ระวังขั้วด้วยนะ โอเค นี่แหละ ปลอดภัยหน่อย เสียหนึ่งตัว เสียตัวนี้
ตัวนี้เสียงดีมากเลย
ตัวนี้ใสมากเสียง ถ้าวัดโอห์มก็จะเหมือนกันนะ 13.8 13.8 ตัวนี้จะเป็น0โอเค เท่านี้แหละ เสียหนึ่งตัว จูนแก๊สเดินเบานิดหน่อย